กเอาชื่อน้องอายสกุณาพรไปมิ้นเปรียบเทียบในช่องของคนอื่น
อืม
เออ
เพราะว่าเกิดประเด็นถกเถียงเปรียบเทียบกันอย่างล้นหลามแฮงค่ะพี่น้องคะ
ก่อนอื่นนะคะเขาก็ต้องขอบอกก่อนเขาเคยมาบอกแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าหลายเดือนแล้ว
อืม ค่ะ แม่น
ว่ามันมี เออ มันมีจริงๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ชอบเอาชื่อน้องอายสกุณาพรไปคอมเมนต์เปรียบเทียบใส่กับศิลปินท่านอื่น
อืม
ที่อายุไล่เลี่ยกัน
ค่ะ
ศิลปินของวงอื่น ศิลปินของคณะอื่น
อืม
ไปเมียนเปรียบเทียบทั้งๆที่ในคลิปนั้นไม่มีน้องอาอาย
ใช่
เออ
ไม่มี บ่มีเลย
ใช่
อยู่คนละส่วน อยู่คนละหม่องกันเลยค่ะ
เออแล้วบัดนี้เขาบ่เขาบ่ได้ว่า เอฟ ซี เด้เขาว่าทางบอสนกพุ่นบัดเนี่ยเขาว่าทางน้องอาอายพุ่นว่าทำไมไม่ดูแล
อืม อืม
เอฟ ซี ตัวเองดีๆ
อืม
ทำไมปล่อยให้ เอฟ ซี ตัวเองมาละลานคนอื่นแบบนี้
ค่ะ
เออ เอฟ ซีคนที่บ่น่ารักนะคะ
อืม
อยากให้เข้าใจในตรงนี้
แม่นค่ะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะพี่น้อง อย่างเช่นน้อง
แพรวาอันนี้คือเป็นประเด็น
แพรวา ใช่
เมื่อไม่นานมานี้เลย
ใช่ เพราะว่าน้องแพรวาก็เป็นนักร้องในสังกัดของคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออ และบัดนี้น้องก็มีกระแสในช่วงหนึ่ง มีคน เอฟ ซี น้องอะไรเอาคลิปน้องมาลงเป็นเสียงน้องร้องเพลงนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
แต่มันมีคอมเมนต์ชื่ออายมาจากไหนก็ไม่ทราบ
ค่ะ เพราะว่าอ่า
เออ
ทาง อ่า ทางช่องแฟนคลับที่เพิ่นเอาลงนะ เพิ่นบอกว่าแพรวาอายุ
ค่ะ
สิบเอ็ด ปี อ่า แบบร้องเพลงโมประมาณนี้นะ
อ่า
แบบก็คือแบบ
ก็คืออายุเท่ากันกับอาอายสกุณาพร
ก็ ใช่ ค่ะ แล้วคือแบบแฟนคลับที่เพิ่นมักเปรียบเทียบ เพิ่นก็ว่า เอ้า น้องอ๊ะอายเสียงใสชัดเจน ว่าซั่นพี่น้องคะ ในเมื่อ อ่า
คลิปนั้นเออ
คอมเมนต์นั้น อ่า ไปอยู่ในคลิปของคนอื่นแล้วไปคอมเมนต์ว่าอ๊ะอายเนี่ยเสียงดีกว่าประมาณนี้
ใช่
โอ้โห
ค่ะ
แล้วคือมีเยอะมาก
อายอืม
อ๊ะอายอ๊ะอายเสียงแจ่มกว่า แต่บางเพลงนี่งึดเนาะ เหมือนดัดเสียง แต่เหมือนน้องนี้มันดัดเสียงเพิ่นว่าเออ
อ่าเหมือนว่าน้องแพรวาดัดเสียงอาอายน่ะเสียงแจ่มเสียงใสกว่า
แพรวาดัดเสียงค่ะ อืม โอ้ย พี่น้องคะ
เออ เนี่ย เยอะไม่ใช่น้อย
อืม ค่ะ ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกับอ๊ะอายหรอกค่ะ เนี่ย เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้าใจ ที่เพิ่นแบบ
ๆเพิ่นบ่ได้ปสด
แม่น เพิ่นเข้าใจในเรื่องราวนี้แบบว่า
อืม
เออ เราไม่ควรเอาเรื่องราวของเด็กมาเปรียบเทียบนะ ค่ะ
เออแล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่า
อืม
อย่าเอาอาอายมาเปรียบเทียบกับน้องแพรวาเลย เสียงดี ไม่ดีนะคะ ก็คือคนละแบบมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
อืม
อย่าเอามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ
อืม
โอ้โห คนคอมเมนต์หลายเลยพี่น้องว่าแบบ
เยอะ แม่น
คือน้องแพรวานะมาทีหลัง ฉันกับมาร์กอาอายฉันกับปื้ม
อืม อืม
เออ ก็คือคนนี้ก็คือเข้าใจก็คือชอบก็คือชอบแยกแยะนะว่าแบบ
แม่น
ชอบคนนั้นชอบคนนี้ แต่ทำไม
ค่ะ
ถึงเอามาคอมเมนต์แบบนี้ คนก็บอกว่าทำไมต้องเอามาเปรียบเทียบ อา ไอ ด้วยเออ
อืม
มันมีคอมเมนต์บอกว่าเป็นหยัง คือเอาเด็กน้อยมาเปรียบเทียบกันน้ำจ้าเขาอยู่คนละวง
อืม
คนละแบบ ต่างคนต่างชื่นชม คนที่เจ้าของมัก บ่จำเป็นต้องไปกดคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น ใหญ่ๆกันแล้วคิดแน่เด้อ
ค่ะ อืม
โอ้โห
อันนี้คือเรารู้สึก รู้สึกตัวว่าแบบเว้าในเรื่องราวนี้เว้าข่าวนี้ไปหลาย
หลายคลิป
หลายคลิปแล้วพี่น้องคะ แต่ก็มันยังมีเรื่อยๆอยู่เนาะ
เออ เพราะว่าอย่างเช่นนี่แหละแพรวามาใหม่
อืม
เข้าใหม่ในวงการ แต่ว่าก็โดนเอาไปเปรียบเทียบ
ค่ะ
พี่น้องบ่แม่นว่าเห็นแต่ เอฟ ซี อาร์ ไอ
อืม
คันคนติดตามข่าวหมอลำก็สิเห็น เอฟ ซี หลายๆวงมักเอาศิลปินเจ้าของไปเปรียบเทียบใส่คนอื่น
อืม
บัดนี้คนที่เขาบ่แม่น เอฟ ซี น่ะ เออ อย่างเช่นสาวเนยเนี่ยเป็น
อืม
เอฟ ซี อาร์ ไอ แต่สาวพลอยเป็นไผก็บ่ฮู้
อืม
มาเห็นเอ้า เอฟ ซี อาร์ ไอ คือบ่น่ารักแท้
แม่น คือไปคอมเมนต์ในพื้นที่เขาแนวนี้
ก็ไปคอมเมนต์ผู้อื่นจั่งซี้
ค่ะ
น้องคนนี้น้องแพรวานี่ไม่ใช่น้องอาอาย ทำไมต้องเอาชื่ออาอายมาใส่ล่ะ
อืม
อาอายอยู่ไหน เสียงอาอายอยู่ไหน
อืม
นั่นแหละค่ะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เกิดว่าประเด็นเปรียบเทียบเด็กน้อย
ค่ะ แล้วคือน้ำเสียง เว้าถึงน้ำเสียง
อืม
น้ำเสียงน้องทั้งสองนี้คือมันแตกต่าง
คนละโลกเลย
แม่น เหมือนกับ อ่า แพรวาอะ
เออ
เป็นน้ำเสียงที่แบบแข็งแกร่ง เป็นน้ำเสียงที่แบบว่า
อืม
เออ แบบเป็น
บางคนบ่ว่าคือน้องดัดเสียง
ผู้ใหญ่ ขึ้น
แต่คันเราฟังอีดีๆแล้วอะ
เออ
น้องไม่ได้ดัด
ค่ะ
ก็เสียงเด็กน้อยอะ จะให้ดัดไปไหน
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อ่า แล้วส่วนอ๊ะอายก็เป็นเสียงที่แบบว่า
เออ
จั่งใดล่ะสาวเนย
เออ
เป็นเสียง
อายน่ะเสียงแบบเออเป็นเสียงไปอีกคนละแบบว่าไงซะ
หวานหวานเสียง อืมค่ะ
เสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงใหญ่ เสียงต่ำ แต่ละคนบ่คือกัน
อืม
เออ อยากให้พี่น้องเข้าใจในตรงนี้เออ
อยากให้เข้าใจตรงนี้
เพราะว่าไหนอาอายอยู่ไหน บางคนก็แบบเห็นไหม
อืม
คนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี นะคะ เพราะวันนี้ เอฟ ซี บอกว่าน้องอายเสียงใสชัดเจน
อืม
แล้วมันก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าอาอายอยู่ไหนล่ะ
อืม
ทำไมไม่มีอาอาย
อืม ทำไมมาพูดอย่างงี้ล่ะเออ
เออ แล้วจะมาดูทำไมไปดูนู่นสิ
อืม
น่ะ มันก็เลยดูให้แบบเฮากับเป็น เอฟ ซี อาย คือการเฮาเห็นเฮากับแบบ
แม่น
สงสารอาอายที่แบบมี เอฟ ซี ที่ไปละลานคนอื่นแบบนี้
ค่ะ
เราควรจะชื่นชมนะคะ เด็ก เด็กหน่อยมีความสามารถปานนี้เฮาน่ะเป็นผู้ใหญ่เฮาควรสิชื่นชมมากกว่าที่จะเอาไปเปรียบเทียบ
แม่น
เออ อยากให้เป็น เอฟ ซี ที่น่ารัก อยากให้เป็น เอฟ ซี ที่ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบใคร เพราะว่าเด็กก็คือเด็ก
อืม
เออ
โอ๊ย
นั่นแหละครับพี่น้อง
ลางคนก็เข้าใจเดะเนาะ เพิ่นก็ญ้อง เพิ่นก็เว้าดีอยู่ว่าเนี่ย
ใช
เด็กสองคน่นี้น่ารักจังเลย ขนาดเพิ่นบ่เห็นอ๊ะอายอยู่ในคลิปน่ะ เพิ่นก็ว่า เออ เนี่ย เห็นแต่คอมเมนต์ที่เขาเถียงกันอะนะเออ
ใช่
ลางคนก็ว่าเนี่ย
เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
อืม
บ่ว่าสิผู้ใดก็ตาม แล้วเราในฐานะ
ค่ะ
เอฟ ซี ในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่เอาง่ายๆซะ
อืม
ในฐานะที่เรามีวุฒิภาวะกว่าเด็กน้อย คันเด็กน้อยเปรียบเทียบกันเองเนี่ยสิบ่ว่า
อืม
เออ
แต่นี่เป็นผู้ใหญ่ที่รุ่นแล้วแบบรุ่นป้ารุ่นอันนี้แล้ว
เป็นผู้ใหญ่ รุ่น ป้า รุ่นยายแล้ว
ค่ะ
มาคอมเมนต์แบบเนี้ย มันรู้สึกยังไงล่ะคะ มันทำให้แบบ
อืม
มันทำให้รู้สึกว่าเสียงวิหคเนี่ย ดูแล เอฟ ซี ตัวเองไม่ดีเลย
อืม
ปล่อยให้ไปละลานคนอื่น
อืม
เออ
อันนี้อะพี่น้อง ทำความเข้าใจใหม่
ก็ เข้าใจทำความเข้าใจใหม่ในจุดจุดนี้
ค่ะ ถ้าผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้เนาะก็ยังแบบยังพิมพ์อย่างนี้อยู่หรือไปคอมเมนต์ในพื้นที่ของคนอื่นที่ไม่มีศิลปินของเราอ่ะ
ใช่
อยากให้แบบทำความเข้าใจใหม่แล้วก็มันสามารถที่แก้ไขได้
มันเหมารวมด้วยนะคือเขาเหมาเหมารวมแบบปลาตัวเดียวคือตายหมดของ
อืม อืม
เหมารวมในที่นี้ก็คือว่าแบบ เขาบ่ได้เหมารวมว่าย้ายอันนี้ย้ายแดงย้ายดำเด้เขาเหมารวมว่า เอฟ ซี อาร์ ไอ สกุณาพร
อืม
เป็นจั่งใดบัดนี้เหมาฮอดเราเหมาไปเบิด
อืม
เอฟ ซี ดีๆก็โดนไปนำว่าเป็น เอฟ ซี ที่ไม่น่ารัก
อืม
อืม
นั่นติล่ะโอ้ยเงือดแทงพี่น้องคะแล้วมีหลายคนหลายที่เพิ่นอ่าเหมือนกับเพิ่นที่คอยเบิ่งแยงอีหล่าอาอายสกุณาพรนะคอยปกป้องเพิ่นก็ออกมาโพสต์เด้อพี่น้องคะออกมาโพสต์หลายคนมากว่าอ่าถ้าคุณเป็น
นั่นล่ะค่ะพี่น้อง คอยปกป้อง
เอฟ ซี คือจั่งบอสนกล่าสุดก็คือบางเดือนก่อนบ่ก็ออกมาโพสต์ว่าคันฮักอาอายก็ไปคอมเมนต์ในพื้นที่ของอาอายอันนี้คือพ่ออะ
อ่า เออ ใช่ บอสโนเป็นคนโพสต์
พ่อจ๋าเออเป็นคนบอกออกมาโพสต์เลยว่า
คันคันฮักส่ำนี้ก็อย่ามาฮักลูกผมเถาะอย่ามาติดตามลูกผมเถาะคันยังสิไปละลานผู้อื่นอยู่
เออ เออ อืม
เออ เพิ่นก็เคยออกมาโพสต์แล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ควรสิเข้าใจในหม้องนี้หลายๆคนนั่นแหละค่ะพี่น้องบ่แม่นผู้เดียว
อืม
เป็นสิบ สิบ ยี่สิบคอมเมนต์
ค่ะ
บ่ซ้ำหน้าที่ไปละลานในพื้นที่คนอื่นแบบนี้จนเกิดประเด็นออกมาว่า เอฟ ซี อาร์ ไอ นี่แหละบ่น่ารัก เออ จนเราได้ออกมาบอกในมื้อนี้ก็คืออยาก
อืม ค่ะ
อยากบอก อยากเตือน อยากเป็นอีกกระบอกเสียงหนึ่ง
แม่น อยากให้พี่น้องเนาะ คนที่เพิ่นเฮ็ดก็ให้เซาเฮ็ดซะเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีน้องแล้วไปคอมเมนต์อย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ผิด
อ่าถ้ามองกลับกันถ้าคนอื่นมาคอมเมนต์ในพื้นที่ของเราล่ะ
อืม
เราก็ไม่พอใจเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ใช
อื่ม
ใจเขาใจเรานะคะ ฝากไว้นำค่ะสำหรับกรณีกรณีนี้ค่ะพี่น้อง
ค่ะก็มีเรื่องราวออกมาชี้แจงเนาะ ออกมาบอกสู่พี่น้องฟัง ลางคนที่เพิ่นบ่ค่อยได้เข้าในอันแอปดำเนาะ
ค่ะ
บ่ค่อยได้เห็นในเรื่องราวนี้ก็ได้มาเห็นกันนี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีข่าวคราวเพียงส่ำนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวคราวใหม่ในอีกครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ